สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ezmall by Athlons นะครับ ปี 2020 หรือปีพ.ศ. 2563 ก็กำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ เพื่อนๆหลายๆคนรวมทั้งแอดมินคงเห็นพ้องต้องกันว่า ปีนี้นี่เป็นปีที่ย่ำแย่เอามากๆนะครับ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์โรคระบาดร้ายแรงอย่างโควิด -19 ได้ ระบาดตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ พอมาถึงในไทย เดือนมีนาก็ประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศนะครับ ตลาดหุ้นก็ตกระเนระนาด พอไปดูทั่วโลกนี่ก็ล็อกดาวน์กันทั้งหมดนะครับ ทำให้การคมนาคมขนส่งการเดินทางท่องเที่ยวนี่ต้อง ชะลอตัวแล้วก็สุดท้ายหยุดชะงักนะครับ เจ้าของธุรกิจที่มีสายป่านยาวหน่อยก็พอเอาตัวรอดไปได้ แต่ใครที่มีสายป่านไม่ยาวพอก็ต้องเจ๊งกันนะครับ ลูกจ้างก็ต้องโดนให้ออกจากงานนะครับ ผลกระทบเต็มไปหมดเลย บางคนก็ไม่มีข้าวที่จะกินนะครับ เป็นอะไรที่หดหู่มากๆนะครับ คือเรียกได้ว่าเกือบจะ 100% ทุกคนได้รับผลกระทบหมดนะครับ แอดมินก็เช่นเดียวกันนะครับ แอดมินก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคน ได้ฝ่าอุปสรรคในครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ เมื่อถึงสิ้นปีแล้วธุรกิจต่างๆก็จะ ประกาศผลประกอบการของตัวเองนะครับ ดูว่าปีนี้เมื่อเทียบกับปีก่อนๆผลประกอบการจะเป็นอย่างไรบ้าง ปีนี้ไม่ต้องไปดูอะไรครับ ยังไงยังไงมันแย่กว่าปีที่แล้วอยู่แล้วนะครับ ขอให้มันแย่น้อยๆละกันนะครับ ก็เดี๋ยวแอดมินจะมาแชร์ผลประกอบการของร้านค้าออนไลน์ Ezmall ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆได้รับผลกระทบอยู่ฝ่ายเดียว แอดมินเองก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ เราจะฝ่าไปด้วยกันนะครับ โอเค อันนี้ฮะ เป็นยอดขายของร้าน Ezmall ปี 2020 เทียบกับปีที่แล้วนะครับ ปี 2019 โดยแยกเป็น Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ แจ้งไว้ก่อนนะครับ ตัวเลขที่แสดงอันนี้ไม่ใช่เป็นยอดขายจริงๆนะครับ แต่ มาจากยอดขายจริงนะครับ แล้วก็แอดมินเอามาแปลงตามอัตราส่วนนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ เพื่อความเป็นส่วนตัว ยอดขายรวมทั้งหมดของปี 2019 ปีที่แล้วนะครับ ก็ 120,000 นะฮะ คราวนี้กลับมาดูยอดขายปีนี้นะครับ ที่จะผ่าน พ้นไปแล้วเนี่ย 80,000 เองนะครับ คือลดลงเลยนะครับ ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ คราวนี้จากตารางเราจะดูไม่สะดวกมาดูเป็นกราฟกันนะครับ โดยจะให้ดูตัวเลข ที่ปี 2019 กับปี 2020 ไปด้วยกันนะครับ ให้ดูที่ตัวกราฟแล้วก็ลากเส้นไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ จะเห็นได้ว่าณจุดนี้เนี่ย ก็เกิดเดือนเป็นเดือนที่4นะฮะเกิด แนวโน้ม ยอดขายลดลงแล้วนะครับสำหรับLazada นะครับปี 2019 อันนี้ให้ดูปี 2019 ก่อน ส่วน 2 เดือนนี้อันนี้ก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าปีที่แล้วแอดมิน ไม่ได้ คือมาปิดร้านเอากลางเดือนนะฮะ จนเกือบจะ ปลายปีแล้วนะครับเกือบจะสิ้นปีเพิ่งมาเปิดเพราะฉะนั้น 2 เดือนนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ไม่ได้ถูกต้องนะครับพิจารณาเฉพาะ 10 เดือนที่ผ่านมา แต่เห็นว่ายอดขาย 3 เดือนแรกก็พุ่งสูงขึ้นก็หวังว่าจะขึ้นไป เยอะๆสำหรับเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 นะครับแต่กลายเป็นว่ายอดขายเริ่มตกแล้วนะครับอันนี้ปี 2019 ปีที่แล้วนะครับ ของ Lazada เอามาให้ดูย้อนหลังเพราะว่ามันมีเหตุการณ์ตรงที่ว่า ช่วงประมาณเนี่ยเดือน 2 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เนี่ย Lazada ได้เริ่มให้ ร้านจีนทำเป็น LazMall นะครับร้านเป็นทางการแล้วก็ สามารถสั่งของจากแอปพลิเคชันหรือในเว็บไซต์ของ Lazada เนี่ย แล้วเจ้าร้านจีนต่างๆเนี่ยสามารถส่งจากจีนมาที่ไทยโดยตรงเลยนะครับ ใช้เวลาจากเดิมเนี่ยประมาณ 14 วันแต่กลายเป็นว่าณเดือนนี้ใช้เวลาแค่ 7-9 วันเองนะครับ แล้วก็ค่าขนส่งก็จากจีนเนี่ยก็แค่ประมาณ 30-45 บาทนะครับถูกมากๆนะครับ ร้านจีนก็ได้สิทธิพิเศษจากรัฐบาลไทยด้วยนะครับในที่นี้คือไม่เสียภาษีในการนำเข้านะครับ มาถึงไทยเสร็จแล้วก็ไม่เสียภาษี มาส่ง ที่บ้านลูกค้าโดยตรงเลยอย่างนี้คือ คนขายที่เป็นคนไทยนี่แย่นะครับในกรณีที่นำสินค้าจากจีนมาขายเหมือนกันนะครับก็จะเห็น แนวโน้มว่ามัน ยอดขายตกนะครับยอดขายตกอย่างชัดเจนมันมีแววมาตั้งแต่เดือนเมษาปีที่แล้วแล้วครับ อ่ะ ต่อไปมาดู อันนี้บ้างนะครับ ของ Shopee นะครับ Shopee ก็จะต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะฮะ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหมือนกันฮะ2 เดือนนี้ก็จะไม่พิจารณาเพราะว่าปิดร้านนะฮะ ไปทำธุระไปเที่ยววางแผนไปเที่ยวอะไรประมาณนี้แต่จะสังเกตเห็นว่าปีที่แล้วของ Lazada กับ Shopee นี่เทียบกันไม่ได้เลยนะครับ ยอดขาย 110,000 กับ 9,000 นะครับ คือ คนละสเกลกันเลยนะครับคนละสเกลกันเลยแต่เดี๋ยวมาดูกันครับอ่ะคราวนี้มาต่อกันที่ ปีนี้แล้วครับ ปีนี้นะครับ ปีนี้เริ่มต้นเดือนมกราที่ Lazada ก่อนนะครับ ก็คือแท่งอันนี้ กุมภามีนาอันนี้ฮะ แล้วก็มาโด่งที่เดือน 6 ไล่ไปไล่ไปไล่ไปนะครับ ก็จะใกล้เคียงละ แล้วดูสิครับ อันนี้นะครับ เดือนมกราเดือนแรกของปีนี้เทียบกับเดือนมกราของปีที่แล้วนี่ยอดขายตก เทียบกันดูคร่าวๆก็คือครึ่งๆเลยนะครับ อันนี้ก็ยิ่งตกไปใหญ่นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูของ Shopee มั่ง อันนี้นะครับ เดือนมกราจะเห็นว่ามีแนวโน้มสูงขึ้นนะครับ แนวโน้มสูงขึ้น แล้วก็ยังไงนะครับ มีอันนี้อาจจะดูไม่ชัดเจน อันนี้ครับ แนวโน้มเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ เทียบ Shopee ด้วยกันเองนะฮะ ยอดขายสูงขึ้น ยอดขายสูงขึ้นนะครับ ยอดขายสูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้นนะฮะ ขึ้น กลับมาที่ Lazada อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้เห็นกันชัดเจนว่ายอดขายตกลงแบบดิ่งมากๆนะครับ 50% คืออย่างต่ำ บางเดือนนี่คือมากกว่า 50% เป็น 60-70% เลยนะครับ ดูกราฟก็จะเห็นเลย มีไอเดือนนี้เนี่ยใกล้เคียงมาหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็ตกลงมานะครับ ตกลงมา ตกลงมา ตกลงมานะครับ 2 เดือนนี้ไม่พิจารณา ก็จะบอกว่าของร้านออนไลน์เนี่ยไม่ใช่ว่าปีนี้เอ้ยเกิดโควิดแล้วพวกที่ขายของออนไลน์จะได้ประโยชน์จากการที่คนหันมาสั่งออนไลน์มากขึ้น ไม่ใช่นะครับ คือถามว่ามันก็มีบางส่วนตรงนั้นในที่นี้ก็คือก็จะไปได้ประโยชน์กับพวกร้านที่ขายสินค้าที่เป็นของกินสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ก็จะได้ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับ แต่ของแอดมินเนี่ยขายอุปกรณ์กล้องอุปกรณ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอิเล็กทรอนิกส์อะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่าได้รับผลกระทบมาตั้งแต่เดือน 4 ของปีที่แล้วนะครับ แล้วลงไปเรื่อยๆ บวกกับมาต้นปีปีนี้เนี่ยก็บวกผลกระทบที่เป็นโควิด ก็ไปกันใหญ่เลยฮะ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าอะไรที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวมันหยุดชะงักไปหมดเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าตกลงมามากๆนะครับ ไม่สามารถที่จะได้รับผลประโยชน์จากการขายของออนไลน์เลยนะครับ เพราะว่าแม้จะขายของออนไลน์ยังไงคนก็ไม่สามารถไปเที่ยวอยู่ดี ก็ไม่สามารถที่จะซื้ออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยวในที่นี้ก็คือพวกแบตเตอรี่กิฟต์นะครับ พวก ดัมมี่อะไรต่างๆนะฮะแต่ถามว่าแบตเตอรี่ dummy ที่นำเข้ามาเมื่อต้นปีก็ถือว่าขายได้ดีนะฮะแต่ สินค้าที่เคยขายมา 2-3 ปีอย่างแบตเตอรี่กิฟต์นี่ จากยอดสต็อกนี่คือเป็นหลักร้อยนี่ต้องลดสต็อกเป็นหลักสิบแล้วก็จน ไม่สต็อกแล้วนะครับเพราะว่ามันขายไม่ได้จริงๆนะครับ ร้านต่างๆก็ได้รับผลกระทบกันหมดมาดู ภาพรวมก็คือยอดขายรวมลดลง 32% อันนี้ฮะยอดขายรวมของ ปีที่แล้วนะครับ 120,000 พอมาปีนี้นะครับเหลือ 80,000 นะครับลดลงไป 32% นะครับ ยอดขายพิจารณาเฉพาะ Marketplace ที่เป็นLazada ถ้าดูเฉพาะ Lazada นะครับดูสิครับ Lazada มาปีนี้นะครับ เป็นยังไง จาก 110,000 เหลือ 52,000 นี่หายไป ครึ่งหนึ่งเลยนะครับยอดขายหายไปครึ่งหนึ่งเลยมากกว่าครึ่งด้วย ไป 2% นะครับ คราวนี้มาดู Shopee นะครับที่แสดงเมื่อสักครู่นี้จะพบว่า Shopee เมื่อปีที่แล้วยอดขาย 9,300 นะครับ หลักพันเอง ปีนี้เป็นไงฮะ นี่เลยครับกระโดดมา 28,000 เพิ่มขึ้น 199% หรือ 200% ในที่นี้ก็คือเกือบ 3 เท่านะครับ เกือบ 3 เท่าจาก 9,300 3 เท่า 93 27 ก็ 27 กว่าก็คือ 28 นี่ประมาณนี้ เพิ่มขึ้นนี่ เพิ่มสูงขึ้นนี่เกือบ 3 เท่าเลยนะครับคือ Shopee เพิ่มมาได้เดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไร คราวนี้อัตราส่วน ยอดขายระหว่าง2 Marketplace ที่ร้าน ของแอดมินขายอยู่นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ย จะเห็นว่า 110,000 ต่อ 9,300 นะครับยอดขายที่ได้ มันก็คือเนี่ยฮะดูยอดขายอันนี้นะฮะกับอันนี้คือคนละสเกลเลย ก็คือ100ส่วนเนี่ยเป็น Lazada สัก92ส่วนแล้วก็เป็น Shopee 8ส่วนนะฮะเทียบไม่ติดเลย Shopee นะครับ แต่ มาที่ ปีนี้สิครับ นี่ฮะก็อย่างที่บอกก็คือ Lazada 52,000 Shopee กระเตื้องขึ้นมาเป็น 28,000 เหลือเป็น 65 ต่อ 35 นะครับ ให้ดูง่ายๆก็คือประมาณ2 ต่อ 1นะฮะ2 ต่อ 1นะครับ2 ต่อ 1คือเรียกได้ว่า3ส่วนเนี่ยเป็น Lazada 2 ส่วนแล้วก็ Shopee กระเตื้องมากินส่วนแบ่ง1ส่วนนะฮะมันมีเหตุผลของมันอยู่ จะอธิบายก็คือ เนื่องจาก ที่เห็นนะครับกราฟของปีที่แล้ว Lazada จะตกมาตั้งแต่จุดนี้นะครับจุดนี้เริ่ม ทิศทางลงมาแล้ว แอดมินก็พยายามที่จะแก้ไขโดย ปรับลดราคาเพื่อสู้นะครับจากที่บอกว่าทุนจีนเข้ามาแล้วก็จะทุ่มตลาดนะครับ สินค้าเขาจะขายแบบขายถูกมากๆบางทีขายต่ำกว่าทุนเพื่อให้ได้ลูกค้าไปนะครับแล้วก็ทำให้ร้านอื่นนี่เจ๊งนะครับ กลยุทธ์การขายของจีนบอกได้ว่าแย่มากๆนะครับนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสหรัฐถึง ทำสงครามการค้ากับจีนนะฮะจีนเป็นคนที่ทำสงครามการค้าที่แบบ แย่มากๆนะครับเขาเรียกทุ่มตลาดนะครับ ยอดขายก็ตกลงมาแอดมินก็ปรับราคาแต่ก็ถามว่าก็ได้แค่นี้นะฮะก็ทำอะไรไม่ได้ ส่วน Shopee แอดมินยังไม่ได้ไปทำอะไรพอมาปี 2020 ปีนี้ที่ผ่านมาที่ต้นปีนะฮะ แอดมินก็เริ่มมาปรับราคา Shopee บ้างดูแล้ว ที่ Lazada คงไม่ฟื้นแล้วนะครับเพราะเห็นอันเนี้ย ลดลงนะครับจากยอดขายดีๆลดลงแอดมินก็เริ่มปรับราคามาสู้ ในสมรภูมิของ Shopee นะฮะก็เห็นว่าเนี่ยมันขึ้นมาอย่างมีนัยยะเลยนะฮะก็ถือว่าการปรับราคาของแอดมินนี่ถือว่าใช้ได้อยู่แล้วก็ gap ระหว่าง Lazada กับ Shopee ในปีนี้นะครับ จะเห็นว่า มันเพิ่มขึ้น gap มันเพิ่มขึ้นนะฮะ ความต่างระหว่างยอดขายของ2 Marketplace อันนี้เพิ่มขึ้นนะฮะ จนมาถึงอันนี้ฮะดูสิฮะ2อันนี้นี่ยอดขายจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ3เดือนหลังนี่ใกล้จนมาถึงอันนี้ ยอดขายของ Shopee นำไปหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่ายอดขาย Shopee ทำไมถึงเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 200% ตีซะว่า 200 นะครับ 199.49 200% หรือ 3 เท่านะเพราะว่ามีการปรับกลยุทธ์ในการลดราคาเพื่อมาต่อสู้กับร้านถือว่าทำได้แต่ใน Lazada นี่เหมือนกับ กู่ไม่กลับเลยนะครับสีเทา ของปีนี้นะเรียกได้ว่าแบบยอดขายก็ยังตกลงแล้วก็ ไม่มีทีท่าที่จะมาฟื้นแม้ว่าปรับลดราคาแล้วก็ตามบางอันนี่คือต้องการระบายของออกลดราคาต่ำกว่าทุนด้วยนะก็ยังขายจะไม่ได้นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ก็คือ อยากจะฝากเพื่อนๆว่าปีนี้เนี่ย ทุกคนย่ำแย่โดนทั่วถึงกันเต็มไปหมดนะครับอันนี้คือตัวอย่างให้ดูก็แอดมินที่เป็นร้าน Ezmall แม้ว่าเป็นร้านออนไลน์นี่ก็โดนเหมือนกันนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วโดนเหมือนกันแต่ ถามว่าท้อไหมก็ไม่ท้อนะครับก็จะสู้ต่อไปก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจเองนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นลูกจ้างนะครับเป็นคนใช้แรงงาน ก็คาดว่าเจอพิษเศรษฐกิจย่ำแย่เหมือนกันนะครับ ก็อย่าเพิ่งท้อขอให้สู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ปีหน้าเนี่ย เรามาคาดหวังกันนะครับ ว่ามันยังไงมันต้องดีกว่า ปีนี้ปี 2020 ที่จะผ่านพ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ มาร่วมสู้กันให้ถึงมากที่สุดนะครับแอดมินขอเป็น กำลังใจให้แล้วก็ใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการแล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะครับมาสู้ไปด้วยกันนะครับแล้วมันต้องดีกว่าเดิมแน่นอนครับ สวัสดีครับ